ทีนี้ไปมาดูบรรยากาศที่กรุงเทพมหานครกันที่มีการจัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ในพื้นที่วัดพระอารามหลวงสิบแห่งอย่างที่ได้ไล่เรียงกันไปเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะวัดที่เป็นไฮไลท์ในงานปีนี้ก็คือที่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามนะฮะกิจกรรมมีอะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามบรรยากาศจากคุณภัทรดนัยเทศสุวรรณฮะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ภายในงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดราชบพิธนะครับ ปีนี้ถือว่ามีความพิเศษมากๆ เพราะว่าทางทททนั้น จัดงานนะครับภายใต้มาตรการเรื่องของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดจะเห็นได้ว่าก่อนทางเข้างานนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจในเรื่องของคุณฉีดวัคซีนครบหรือยัง แล้วก็มีผล เอ ที เค ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นลบหรือไม่นะครับ นอกจากนั้นครับสิ่งที่น่าสนใจนอกจากเรื่องของบรรยากาศก่อนการเข้างานนั่นก็คือเรื่องของกิจกรรมภายในงานว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะฮะ นี่ครับเราจะมาดูกันที่ เรื่องของบ้านบาทใช่ไหมครับ ชุมชนบ้านบาทนี่เราก็จะได้เห็นการสาธิตการทำบาตรตอนนี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงอยู่นะฮะหลายคนก็อาจจะพักทานอาหารกลางวันพักผ่อนกันอยู่เพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากๆจริงๆนี่ฮะเราจะได้เห็น เรื่องของวิธีการทำบาตรหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าบาตรทำมายังไงมีวิธีการยากลำบากขนาดไหนกว่าจะได้มาแต่ละบาตรนะฮะ อีกหนึ่งจุดที่ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือตรงนี้ครับ เป็นพวงมโหตรใช่ไหมครับพี่ พวงมโหตรเนาะพวงมโหตรเนี่ยก็คือเป็นวิธีการตัดกระดาษแบบไทยโบราณนะครับ ก็จะใช้ในพวกงานบุญ งานบวชงานแต่งต่างๆ ซึ่งลักษณะลายเนี่ยก็คือจะเป็นลายที่ใช้ในพื้นที่ภาคกลางใช่ไหมครับพี่ อ่าจะเป็นเอกลักษณ์ในพื้นที่ของภาคกลางนะครับ นี่ก็มีการสาธิตให้เห็นกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ นอกจากเรื่องของการทำบาตรแล้วการทำพวงมโหตรแล้วที่นี่ก็จะมีเรื่องของนี่ฮะ การสาธิตการทำน้ำอบไทยก็มีมีให้เห็นกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงอย่างที่บอกไปก็อาจจะ ไม่เห็นคน <laughs> ว่าไปพักเที่ยงกันอยู่ ส่วนนี้ก็จะมีการแกะสลักสบู่นะครับ ก็เป็นลวดลายไทยนะเดี๋ยวจะให้มาดูใกล้ๆกัน นี่ครับ ให้เห็นกันสดๆใกล้ๆกันเลยว่า ฝีมือ ตามแบบฉบับไทยๆเนี่ยกว่าจะทำมาได้นี่มันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนเดี๋ยวผมขอหยิบมาดูหน่อยนะครับ นี่ฮะ นี่มีให้ดูกันอย่างใกล้ชิด ถ้าอยากจะขอลองฝึกสามารถฝึกได้ไหมครับพี่ ได้ครับผมนี่ใครอยากจะมาฝึกแกะสลักแกะสบู่ก็สามารถทำได้ แล้วก็มีกิจกรรม ดี ไอ วาย สำหรับน้องๆหนูๆรวมทั้งผู้ใหญ่ ถ้าอยากจะมาร่วมทำกิจกรรมตรงนี้นะในงานก็จะมีให้ร่วมกันทำกิจกรรม แล้วก็นำผลงานที่คุณทำเนี่ยกลับไปเป็นที่ระลึกได้ด้วยนะครับ นี่นี่ก็กำลังทำอยู่เลยนะฮะนอกเหนือจากเรื่องของกิจกรรมแล้วครับ แน่นอนคนที่มาในวัดนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของการทำบุญนะครับ นี่อย่างนี้ฮะ ก็มาร่วมกันสรงน้ำพระนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงของเทศกาลปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับ
สอง หนึ่ง
และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับในงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ณพระอารามหลวงทั้งสิบวัดนั่นก็คือ เจดีไซน์ครับที่เห็นแบบนี้ไม่ได้หาชมกันได้ง่ายๆนะครับในยุคปัจจุบันนี้ที่นี่ก็มีให้ชมได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันอย่างใกล้ชิดด้วยล่ะครับ สำหรับงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ททท.จัดขึ้นภายใต้แนวคิดสงกรานต์วิถีใหม่แต่งไทยเที่ยววัดณพระอารามหลวงทั้งสิบแห่งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครหลายคนอาจจะอยากทราบนะครับว่าสิบแห่งที่ว่ามีที่ไหนบ้างจะได้วางแผนเดินทางกันได้ถูกต้องนะครับวัดแรกก็คือวัดราชบพิธครับวัดที่สองวัดสระเกศวัดที่สามวัดกัลยาณมิตรสี่วัดอรุณห้าวัดพระเชตุพนหกวัดมหาธาตุเจ็ดวัดสุทัศน์แปดวัดระฆังเก้าวัดราชนัดดาและสิบวัดประยูรวงศาวาสใครอยู่ที่ไหนใครใกล้วัดไหนก็สามารถวางแผนเดินทางไปเที่ยวในช่วงสงกรานต์ได้นะครับแต่ว่าสำหรับในส่วนของวัดสระเกศและวัดราชบพิธแห่งนี้นะครับจะมีกิจกรรมนะครับให้ทุกท่านได้รับชมได้ร่วมสนุกกันไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเลยนะครับส่วนวัดที่เหลืออื่นๆก็จะมีกิจกรรมจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นเท่านั้นนะครับส่วนรายได้ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งทางททท.นั้นคาดการณ์ว่าในช่วงเวลาวันหยุดยาว สี่ถึงห้า วันหลังจากนี้น่าจะมีการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดกันอย่างคึกคักนะครับน่าจะสร้างรายได้ในช่วงวันหยุดยาวแค่ สี่ถึงห้า วันนี้สามารถทำรายได้เข้าประเทศได้มากถึงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทเลยครับ